เขาว่ากันว่าสิ่งที่อธิบายไม่ได้ปรากฏอยู่ทุกหนแห่งปริศนาที่ยังคลี่คลายไม่ได้เกี่ยวกับโลกหลังความตายเรื่องผีมีอยู่ทุกที่ในโรงเรียนทุกแห่งเรื่องที่เล่าจากปากต่อปากในเวลากลางวันโดยนักเรียนจากคนสองคนจากรุ่นสู่รุ่นสืบทอดกันไปเรื่อยๆหลายต้นสายปลายเหตุถูกผิดเพี้ยนไปต่างนานาเรื่องผีเป็นเรื่องที่สร้างขึ้นจากความมืดและความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกๆในจิตใจของนักเรียนที่จินตนาการเห็นภาพภาพโรงเรียนในเวลากลางคืนเป็นสถานที่ของวิญญาณที่ที่ไม่ใช่ของพวกเขาอีกต่อไปแต่เป็นเพียงแค่สถานที่ของผีสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ FB Movie วันนี้เรามาพบกับ เอฟ บี The Series กับเรื่องโรงเรียนผีมีอยู่ว่าตอนที่แปดเด็กล่าท้าผีหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทางแฟนเพจ Facebook และ Instagram เปิดเรื่องมาที่บอยเด็กหนุ่มผู้ไม่เชื่อเรื่องผีเขาพยายามนำวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ว่าคนเรานั้นเป็นเพียงแค่เศษฝุ่นน้อยนิดในจักรวาลไม่ต่างอะไรกับสสารที่มีอยู่และดับไปโลกหลังความตายผีและวิญญาณไม่มีอยู่จริงผลจากการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ระบุสถิติได้ชัดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ได้เจอกับผีล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีอาการทางจิตบอยมีความมั่นใจในเรื่องนี้เขามีความคิดว่าอยากลบล้างความเชื่อเก่าๆเรื่องว่าผีมีจริงผีอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้บ้างโลกเราพัฒนาถึงไหนแล้วยังมีความเชื่อเก่าแก่อยู่อีกเลยชวนตั้มเพื่อนที่รู้จักกันมาล่าท้าผีณโรงเรียนของเราในค่ำคืนนี้ในเวลาสี่ทุ่มซึ่งตั้มก็กลัวอยู่แต่เมื่อเพื่อนขอและบังคับมาเช่นนี้แล้วให้ทำไงได้ล่ะก่อนจะถึงเวลานั้นบอยก็ได้มานั่งเม้ามอยกับเพื่อนผ่าน video conference โดยเฉพาะอาการของไอ้ตั้มมันจะกลัวอะไรนักหนาวะโคตรตลกเลยกลุ่มเพื่อนเหล่านั้นก็ขอให้บอยแกล้งตั้มไลฟ์สดมาให้พวกกูดูด้วยจะได้รู้กันจริงๆว่าโรงเรียนเรามีอะไรกันแน่พวกเขาได้ให้บอยดูวิดีโอจากแอปจินเซเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่โดนผีกระดานดำหลอกเชื่อกันว่าถ้าใครลืมหนังสือที่ถูกเขียนไว้ในกระดานผีจะลักพาตัวไปซึ่งนั่นก็เป็นวิดีโอของคิวแน่นอนพวกเขาดูไปก็ตลกไปผีบ้าผีบออะไรจะออกมาตอนกลางวันและเขียนชื่อหนังสือวิชาเรียนบนกระดานตอนเจ็ดโมงวะและหลังจากนั้นบอยก็ได้เผลอหลับไปทันทีที่เขาหลับตาความมืดก็ได้มาเยือนมีบางอย่างกำลังจ้องมองเขาด้วยแววตาที่แดงก่ำภาพฝันที่ลอยเข้ามาในสมองกับเด็กนักเรียนอีกคนหนึ่งเอาซะบอยสะดุ้งตื่นมันน่ากลัวฝังจิตฝังใจแต่นั่นก็คงเป็นแค่จินตนาการที่บอยคิดไปเท่านั้นเองตอนนี้เวลาก็ใกล้สี่ทุ่มแล้วเขาเลยรีบโทรไปหาตั้มถามว่าอยู่ไหนมึงเตรียมตัวหรือยังอยู่บ้านป้ากูจะได้ไปรับซึ่งตั้มก็บอกว่ากูมาถึงโรงเรียนแล้วคิดว่ามึงจะมารอกูเสียอีกรีบมานะเว้ยกูกลัวบอยก็ร้อนรนนั่งมอไซค์ไปดิ่งตรงไปที่โรงเรียนไม่คิดว่าตั้มจะมาเร็วขนาดนี้และเมื่อบอยถึงหน้าประตูรั้วไอ้ตั้มก็ได้แชทมาบอกว่าเข้ามาเลยกูรออยู่ข้างใน ไอ้บอยไม่มีกุญแจจะเข้าไปเลยต้องปีนป่ายอย่างทุลักทุเลแต่ก็เข้ามาได้อย่างง่ายดายซึ่งณตอนนี้คงไม่มีนักเรียนคนไหนเดินเพ่นพ่านอยู่หรอกครั้งนี้ล่ะบอยต้องพิสูจน์ให้โลกรู้ว่าผีไม่มีจริงบอยดิ่งตรงไปที่ตัวอาคารเพื่อตามหาตั้มแต่แล้วทันใดนั่นเองไฟก็เกิดดับลงเสียงบางอย่างลอยมาตามลมเอาซะคนหัวลุกและแล้วก็แอะแอะนั่นเป็นฝีมือของไอ้ตั้มที่อยากจะแกล้งบอยเท่านั้นไหนมึงว่าไม่กลัวไงวะบอยก็บอกว่ากูไม่กลัวผีกูแค่ตกใจเล่นโผล่มาแบบนี้และแล้วทันใดนั่นเองดูเหมือนว่ามีคนกำลังเดินมาคาดว่าจะเป็นยามทั้งสองเลยไปหลบซ่อนตัวที่ห้องเก็บของซึ่งตั้มก็สงสัยว่าทำไมบอยถึงพยายามอยากจะพิสูจน์เรื่องผีไม่มีอยู่จริงเลยวะทั้งที่เขาก็เชื่อมานานรับร้อยปีบอยเลยสวนกลับด้วยเหตุผลวิทยาศาสตร์ก็เพราะว่ามันนานแล้วไงไม่มีใครพิสูจน์ได้มันนานจนไม่มีใครอยากจะเชื่อเราเลยต้องมาพิสูจน์ความเชื่อเก่าแก่เหล่านั้นควรถูกลบหายในโลกใบนี้ได้แล้วทั้งสองหลบซ่อนยามเอาซะตัวชิดแน่นแฝงเอาซะเขินกันไปตามๆกันและเมื่อยามจากไปทั้งสองก็ได้เวลาพิสูจน์ณที่ต่างๆที่เขาร่ำลือกันซึ่งบอยก็มอบหน้าที่ให้กับตั้มเป็นคนส่องไฟส่วนเขาก็จะไลฟ์สดเพื่อเก็บหลักฐานนี่คือภารกิจที่จะพิสูจน์ความเชื่อโบราณเก่าๆที่ว่ากันว่าผีมีอยู่จริงและทุกโรงเรียนก็มีผีเป็นของตัวเองและที่แรกที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนั่นคือห้องนาฏศิลป์และวันนี้นะครับผมยังมีเพื่อนผมไอ้ตั้มที่ยังมีความเชื่อเก่าๆทั้งๆที่มีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์มาหักล้างเรื่องที่เขาเชื่อวันนี้ผมบอยและตั้มจะมาพิสูจน์ว่าเรื่องราวเก่าๆเหล่านั้นมีอยู่จริงทันทีที่บอยไลฟ์สดคนดูก็ตาตื่นเต้นอยากรู้นักว่าในโรงเรียนมันจะมีอะไรพิศวงโดยเฉพาะห้องนาฏศิลป์ที่แรกที่พวกเขามาสำรวจซึ่งในนี้มันก็หลอนชอบกลแต่ใช่ว่าบอยจะกลัวแถมยังสร้างบรรยากาศโดยการให้ตั้มไปจุดเทียนบนหิ้งที่มีพ่อครูและหัวโขนอีกมากมายยิ่งไฟสลัวก็ยิ่งสยองบรรยากาศมันดีจริงๆตั้มชอบใจซึ่งทันใดนั้นเพื่อนๆของเขาก็ได้ส่งข้อความมาแต่มันเป็นภาษามนุษย์ต่างดาวบอยก็ไม่สนเพื่อนจะโทรเข้าเขาก็ตัดสายทิ้งบ่นกับเพื่อนว่าการุณาอย่าโทรมากูกำลังไลฟ์สดอยู่การที่เพื่อนโทรมา สองสาม คนขณะไลฟ์เอาซะโทรศัพท์ค้างออกจากหน้าไลฟ์สดไม่ได้เลยบอยก็ได้คิดว่าเพื่อนน่าจะมาปั่นเล่นโดยที่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าจู่ๆหัวหนุมานได้ค่อยๆหันมาหาพวกเขาเมื่อบอยได้เห็นก็สะดุ้งและคิดว่าตั้มแกล้งเขาเล่นอะไรบ้าๆมึงเนี่ยซึ่งบอยก็ยังคงดำเนินการไลฟ์สดต่อไปเอาล่ะพวกเรามาฟังเรื่องเล่ากันดีกว่าเรื่องที่หนึ่งจดหมายรักมีชายหนุ่มคนหนึ่งถึงตัวจะเป็นชายแต่ใจเป็นหญิงเขาเป็นคนที่หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่เลยถูกบังคับให้เล่นเป็นหนุมานอยู่ตลอดทั้งทั้งที่เขาอยากจะเล่นเป็นนางสีดา วันหนึ่งเขาได้รับจดหมายจากชายที่เขารักเอาซะเขาเคอะเขินและยิ้มแก้มปีกแต่แล้วจดหมายนั้นก็เป็นแค่จดหมายปลอมที่เพื่อนๆในชมรมกลั่นแกล้งเขาเท่านั้นคนที่เล่นเป็นนางรำก็ต่างเยาะเย้ยเขาว่าใครจะไปชอบเองหน้าตาก็ขี้ลิ้วขี้เหร่แถมชายหนุ่มที่เขาหมายปองก็ยังปฏิเสธปากแข็งว่ากูไม่ได้ส่งจดหมายใครจะไปรักเองลงดำก็ดำหน้าก็แบนเพื่อนทั้งชมรมรวมหัวกันแกล้งหนุ่ยอาสาหนุ่ยหน้าแตกชายที่เขาชอบก็ยังมาปฏิเสธเขาต่อหน้าซึ่งผู้ชายคนนั้นรับบทเป็นทศกัณฐ์หนุ่ยโดนบูลลี่อย่างหนักแทบจะร่ำไห้เธอเลยคิดจะเอาคืนโดยการสลับอาวุธของหนุมานจากของปลอมมาเป็นตรีเพชรของจริงในฉากการแสดงหนุ่ยก็ใช้ตรีเพชรอันนี้แหละปักใส่คอทศกัณฐ์หรือชายที่เขาชอบด้วยความคับแค้นจนถึงแก่ชีวิตเมื่อเล่าจบบอยก็เอาตรีเพชรอันนั้นขึ้นมาจับอย่างไม่กลัวใดๆทั้งที่รู้ว่ามีเรื่องเล่าขานซึ่งบอยก็มีทฤษฎีมาสมคบคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ก่อนการแสดงครูอาจารย์ทีมงานก็ต้องตรวจสอบอาวุธทุกชิ้นอยู่แล้วเสียงลือเสียงเล่าอ้างก็น่าจะเอามาจากหนังเรื่องหนึ่งและที่สำคัญคนที่เล่นเป็นทศกัณฐ์ชื่อว่าพี่อาร์ตตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ไม่เชื่อก็เปิดเฟซดูได้แต่ตั้มก็ยังไม่เชื่อบอกว่าคนชื่ออาร์ตก็ยังมีมากมายและในเรื่องเล่าเกี่ยวกับนางรำล่ะที่เคยบูลลี่หนุ่ยจู่ๆก็เป็นลมกันทั้งโรงละครเป็นข่าวดังถึงขั้นมีนักข่าวมาทำข่าวที่โรงเรียนเลยนะซึ่งบอยก็ทราบดีบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงละครจริงแถมนางรำบางคนยังไม่ให้ข่าวอีกว่าเห็นหนุมานมาร่วมร่ายรำกับพวกเขาแต่แท้ที่จริงแล้วมันคือสิ่งที่เรียกว่าอุปทานหมู่ซึ่งเกิดขึ้นกับใครก็ได้ที่มีความเครียดไอ้ตั้มมึงเข้าใจแล้วใช่ไหมเหตุผลที่บอยพูดมาเอาซะคนดูร้องเชียร์จะเก่งไปไหนวะซึ่งบอยก็บอกให้ทุกคนรอคอยเดี๋ยวเจอกันเรื่องที่สองในขณะนั้นบอยไม่ทันรู้ตัวเลยว่าได้มีเงาตรีเพชรปรากฏขึ้นมาบนผนังพร้อมจะทิ่มแทงทันทีที่ตรีเพชรลงมาบอยก็ก้มลงไปผูกเชือกรองเท้าพอดีซึ่งตั้มที่ได้เห็นภาพนั้นก็ไม่กล้าจะบอกบอยเพราะรู้อยู่แล้วว่าบอยไม่เชื่อไม่ก็เขาตาฝาดไปเองแต่เมื่อบอยลุกขึ้นมาปรากฏว่าที่หัวของเขามีเลือดไหลออกมาซึ่งบอยก็คิดว่าน่าจะกระแทกตอนที่ปีนรั้วเข้ามาอย่าคิดมากเลยแผลเล็กน้อยซึ่งการที่บอยท้าทายเช่นนี้ก็ย่อมทำให้หนุยหรือวิญญาณหนุมานโกรธเคืองที่มาลบหลู่และแล้วพวกเขาก็เดินทางกันต่อจนมาถึงโรงยิมซึ่งณที่นี่ก็มีเรื่องเล่าอีกเช่นกันแต่บอยก็ขอให้ตั้มเล่าโดยให้ตั้มไปอยู่ณตำแหน่งที่สมควรนั่นคืออุปกรณ์เล่นยิมนาสติกและตั้มก็ได้อ่านข้อความเรื่องเล่าที่สองผีโรงยิมว่ากันว่าเมื่อก่อนเป็นเรื่องราวของนักเรียนตัวแทนแข่งยิมนาสติกว่ากันว่ามีนักเรียนคู่แข่งอยากแย่งตำแหน่งเธอได้เอาตะปูมาวางเอาไว้บนพื้นทางวิ่งทำให้เธอนั้นสะดุดล้มในขณะที่ฝึกซ้อมก่อนที่หัวจะตกลงมาคอหักตายและหลังจากนั้นก็มักจะได้ยินเสียงคนวิ่งและซ้อมอยู่ในโรงยิมแห่งนี้มาตลอดเมื่อตั้มได้อ่านจบบอยก็ได้มาอธิบายว่ามันเป็นไปไม่ได้เช่นเคยที่คน จะเอาตะปูมาวางเอาไว้บนอุปกรณ์เพราะว่าโดยปกติแล้วก่อนที่จะแยกย้ายกันซ้อมเขาก็ต้องคอยเคลียร์สถานที่ก่อนไม่ว่าจะเป็นโค้ชนักกีฬาทีมงานเป็นถึงระดับทีมชาติจะมาสับเพร่าเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ได้ไงแถมก่อนที่นักกีฬาทีมชาติคนนั้นจะมาลงฝึกก็มีนักเรียนคนอื่นมาใช้อุปกรณ์นี้อยู่ซึ่งก็เป็นไปแทบไม่ได้เลยที่จะมีคนมาลอบวางกับดักส่วนเรื่องที่คนได้ยินเสียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสียงวิ่งหรือเสียงคนร้องคนซ้อมในยามวิกาลในความเป็นจริงแล้วทั้งยามหรือนักเรียนที่เข้ามาก็ไม่เคยเห็นอะไรเลยและข้อเท็จจริงเสียงที่ทุกคนได้ยินมันก็คือเสียงไม้ที่มันบวมน้ำและก็ความชื้นในอากาศทำให้เสียงได้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไอเสียงที่คล้ายกับคนวิ่งหรือซ้อมมันก็ไม่ใช่แม่บอยช่างมีทฤษฎีมา support อยู่เสมอเลยและสำหรับเรื่องเล่าผีโรงยิมในครั้งนี้มันก็เป็นเรื่องแต่งอีกเช่นเคยเชื่อหรือยังตั้มซึ่งตั้มก็ได้แต่พยักหน้าเพราะไม่มีเหตุผลมาโต้เถียงบอยเลยทำรายการต่อว่าเดี๋ยวเรามาสำรวจรอบโรงเรียนกันต่อไปเป็นไงล่ะตั้มเห็นไหมอยู่ตั้งนานแล้วไม่เห็นเจอผีสักตัวซึ่งตั้มก็ถามบอยว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่คนเขาเล่ากันนี่แกจะไม่อธิบายหน่อยหรอซึ่งบอยก็งงว่าเรื่องอะไรกูรู้เรื่องผีโรงเรียนนี้ทุกเรื่องจะมีเรื่องไหนอีกอย่าบอกนะว่าไอ้ตั้มมึงจะอวดเก่งทำเป็นรู้ดีกว่ากูอะถ้ามึงรู้มึงก็เล่ามาสิกูจะได้ฟังด้วยแม่ทำไมแย่งซีนกลางไลฟ์สดตั้มเลยเล่าให้ฟังเรื่องที่เขาพูดต่อกันมาเรื่องของเพื่อนรักสองคนที่มาล่าท้าผีในโรงเรียนแห่งนี้เลยอยากไปพิสูจน์ว่าบนดาดฟ้ามีอะไรและทั้งสองก็ได้พนันกันบนดาดฟ้าโดยการโยนหัวก้อยถ้าใครแพ้ต้องทำตามคำสั่งของคนที่ชนะบอยก็รีบขัดว่าเรื่องนี้กูไม่เคยฟังใครใครที่มาเล่าให้มึงฟังซึ่งตั้มก็ตอบไม่ได้บอยก็รีบยุติภารกิจเพราะว่าการพิสูจน์ในวันนี้ไม่ได้เจออะไรเลยเมื่อจบประโยคนั้นจู่ๆเงามืดก็ได้คลืบคลานเข้ามาตู้ล็อกเกอร์ค่อยๆเปิดออกด้านในบรรจุหน้ากากสีขาวและตั้มก็เปิดประเด็นพูดกับบอยหลังจากที่บอยเลิกไลฟ์สดมึงรู้ได้ไงวะว่าผีไม่มีอยู่จริงซึ่งบอยก็บอกว่ามึงเห็นสักตัวไหมล่ะตั้มก็พูดแค่ว่าผีมันมีอยู่จริงแต่เราอาจจะยังไม่เห็นและแล้วทันใดนั่นเองไฟตรงทางเดินก็ได้ดับลงเสียงดนตรีเพลงไทยเริ่มบรรเลงบอยก็บ่นตั้มว่ามึงเล่นอะไรเนี่ยมึงกับเพื่อนกูแกล้งกูใช่ไหมเนี่ยผีไทยกับนางรำแบบเนี้ย basic ทำอะไรกูไม่ได้หรอกทางที่ตั้มกลัวจะจะขาดแต่บอยก็ไม่กลัวคิดว่าเพื่อนแกล้งพร้อมท้าพิสูจน์เลยเดินไปหาในขณะที่นางรำกำลังรำกันอย่างชดช้อยบอยก็เริ่มสังเกตนางรำเหล่านั้นว่ามันไม่มีขาเขาเลยรู้เลยว่าตรงหน้าคือผีจริงๆพยายามจะวิ่งหนีแต่ก็โดนดักเอาไว้กลางทางนางรำมากมายร่ายรำรอบตัวเขาบอยที่อยู่กลางวงก็ได้ตะเกียกตะกายด้วยความกลัวจะวิ่งก็ไม่มีแรงจนตั้มต้องมาลากเขาออกจากวงและพาเพื่อนหนีไปด้วยกัน วิ่งไปยังไงไม่รู้จับพลับจับผลูก็กลับมาที่โรงยิมบอยก็บ่นตั้มว่ามึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยมึงเอาอีกแล้วนะยอมรับมาดิว่ามึงแกล้งกูซึ่งตั้มก็สวนกลับว่าถ้าจะแกล้งก็มีคนอย่างมึงนี่แหละคนอย่างกูมีเพื่อนซะที่ไหนล่ะและเพื่อนมึงแต่ละคนก็แสบๆทั้งนั้นน่าจะเป็นมึงต่างหากที่แกล้งกูทั้งสองมองหน้าและถกเถียงกันไปมาบอยก็ได้แต่ครุ่นคิดและพยายามหาทฤษฎีมาตอบโต้กับสิ่งที่เขาได้เจอเพราะไม่ว่ายังไงบอยก็ไม่เชื่อแน่ๆว่าผีมีอยู่จริงและแล้วประตูโรงยิมก็ได้เปิดออกเหมือนมีใครกำลังจะเข้ามาทั้งสองรีบโหลดซ่อนตัวคิดว่าเพื่อนจะมาแกล้งอีกตามเคยและแล้วก็ได้เห็นว่ามีนักกีฬาคนหนึ่งได้มาฝึกซ้อมยามวิกาลก่อนจะพลาดท่าเหยียบตะปูและตกลงมาคอหักหน้าเวอะว่านี่เป็นตามตำนานที่เขากล่าวเล่าสู่กันฟังกันปากต่อปากนักกีฬาคนนั้นได้มาหาบอยผู้ไม่เชื่อเรื่องผีคืบคลานเข้ามาใกล้ตัวเขาและมาแนบอกเขาให้เขาได้เห็นหน้าชัดๆว่าผีมีหน้าตาเป็นยังไงสุดท้ายสองเพื่อนรักก็ได้แต่วิ่งหนีอีกตามเคยทั้งผีนางรำผีนักกีฬาไล่ตอนพวกเขาจนพวกเขาจนมุมเส้นทางบีบบังคับให้พวกเขามาโผล่ที่ชั้นดาดฟ้าและทันทีที่พวกเขามาถึงหนุมานก็กระโจนมาจากการกับบอยด้วยตรีเพชรอาวุธคู่ใจเป็นอีกครั้งที่ตั้มได้ช่วยบอยพยายามต่อสู้กับหนุมานและผลักมันลงไปก่อนจะปิดประตูเพื่อปิดผนึกไม่ให้มันบุกเข้ามาบอยดูกลัวที่นี่เป็นพิเศษเขาไม่อยากไปต่อด้านบนซึ่งตั้มก็อยากให้พวกเขาไปต่อถ้าลงไปก็มีสิทธิ์โดนหลอกสู้ไปหาที่ซ่อนเอาด้านบนดีกว่าซึ่งบอยก็ดูเงือกงักจากที่ไม่เคยกลัวผีตอนนี้สติกระเจิดกระเจิงบอยไม่อยากขึ้นไปเพราะเขาไม่ไว้ใจสิ่งที่อยู่หลังประตูนั่นประตูไม้รูปดวงตาบนดาดฟ้าที่สูงส่งมันช่างน่าประหลาดชอบกลตั้มเลยขอตัดสินเลือกเส้นทางโดยใช้วิธีการโยนเหรียญถ้ามึงชนะกูจะลงไปกับมึงแต่ถ้ามึงแพ้มึงต้องขึ้นไปกับกูบอยก็ไม่เอาไม่อยากเสียเวลาเล่นอะไรบ้าๆแบบนี้เราไม่มีเวลาเลยนะเว้ยตั้มก็ตอบว่าใช่เพราะว่าเราไม่มีเวลาไงเราเลยต้องตัดสินใจถ้ายังไม่ได้ก็ต้องเสี่ยงโชคเอาบอยก็ไม่เลือกเหรียญใดๆทั้งนั้นตั้มเลยเลือกหัวส่วนที่เหลือคือก้อยก็เป็นของมึงตั้มได้โยนเหรียญขึ้นไปบอยก็พยายามจะรับเหรียญนั่นก่อนมันจะตกลงพื้นแต่ก็สายไปสุดท้ายเหรียญออกมาเป็นหัวบอยดูเหมือนว่าจะมีประสบการณ์กับการตัดสินใจด้วยวิธีการโยนเหรียญตั้มก็พูดว่าเอาละกูชนะมึงจะไปกับกูหรือจะให้กูไปก่อนแล้วทิ้งกูอีกประโยคนั้นทำให้ภาพเก่าในวันวานของบอยก็ได้ปรากฏเพราะว่าเมื่อก่อนเขาก็เคยมาล่าท้าผีกับเพื่อนรักคนหนึ่งที่มีนามว่าเอิญจนมาถึงชั้นดาดฟ้าแห่งนี้เรื่องที่เล่าขานกันปากต่อปากในอดีตมันก็เป็นเรื่องของบอยกับเพื่อนสนิทที่เคยมาพิสูจน์ความจริงเรื่องประตูบนชั้นดาดฟ้าว่ามันมีอะไรกันแน่อยากจะรู้จริงๆว่าหลังประตูนี้มีผีจริงหรือเปล่าซึ่งบอยกับเอิญที่ยังเป็นเด็กน้อยได้พิสูจน์ในการโยนเหรียญเช่นเช่นเดียวกับวิธีที่ตั้มได้เลือกถ้าใครแพ้ต้องยอมทำตามคำสั่งแต่แล้วในวันนั้นในวัยเยาว์ที่บอยชนะเขาปล่อยให้เพื่อนไปก่อนเดี๋ยวกูจะตามมึงไปมีอะไรกูจะช่วยมึงแต่แล้วเมื่อเอิญก้าวข้ามผ่านประตูบานนั้นไป เอิญได้เจอกับบางอย่างที่น่ากลัว เอิญร้องให้บอยช่วย แต่บอยก็หวาดกลัวเกินไป สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะทิ้งเพื่อน นับตั้งแต่วันนั้นบอยก็ไม่ได้เจอเอิญอีกเลย จนกระทั่งวันนี้ วันที่เขาได้เจอกับประตูบานนั้นอีกครั้ง ตลอดมาบอยพยายามพิสูจน์ว่าผีไม่มีจริง เพราะเขาไม่อยากเชื่อว่ามันมี ในอดีตเขาเคยเจอมันกับตัว แต่ก็ไม่อยากปักใจเชื่อ ตั้มเลยอธิบาย ว่าสิ่งที่มองไม่เห็น มันไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริง จริง ๆ แล้วเป็นตัวมึงเองที่พยายามทำเป็นมองไม่เห็น มึงถึงพยายามหาทฤษฎีทุกอย่าง มาหักล้างความเชื่อที่มึงเจอ เพียงแค่ให้มึงนั้นมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ในวิธีคิดแบบมึง ทั้งทั้งที่มึงเองก็รู้ว่าสิ่งนั้นมีอยู่จริง บอยไม่อยากจมปลักอยู่กับความเศร้า และพยายามหาทฤษฎีมาหักล้าง แต่แล้วเขาก็หลบหนีความจริงไม่ได้ ในจังหวะนั้นมีคนโทรมาหาบอย ซึ่งพยายามติดต่อหาบอยมานานแล้ว นั่นคือเพื่อนที่มาป่วนในไลฟ์สดเขา และบอกให้บอยรีบอ่านไลน์กลุ่มด่วนเลย นั่นก็เพราะว่าในไลน์กลุ่มมีข่าวที่แจ้งว่าไอ้ตั้มโดนรถชนตาย เพื่อนที่มาคอมเมนต์ในไลฟ์สดต่างงงว่าบอยคุยอยู่กับใคร มึงเล่นอะไรเนี่ย มึงหยุดไลฟ์ก่อน มึงรับสายกูดิ มึงอ่านแชทกลุ่มก่อนไหมตลอดมาในไลฟ์ไม่มีใครเห็นตั้มเลย มีแต่บอยที่เห็นอยู่เพียงผู้เดียว นี่แหละคือความจริงที่บอยได้ประสบพบเจอ ผีมีอยู่จริง มันคือร่างวิญญาณ สสาง หรืออะไรเขาก็ไม่อาจอธิบายได้ แต่เมื่อได้เจอต่อหน้าต่อตา บอยก็ร่ำไห้ เมื่อได้เจอกับเอิญเพื่อนเก่าในวันวานที่เมื่อก่อนเขาเคยละทิ้ง หลังจากที่เอิญก้าวข้ามผ่านประตูนั้นไป และดูเหมือนว่าตั้มก็จำต้องเข้าประตูนั้นไปเหมือนกัน โดยฐานะของวิญญาณ โดยมีบางอย่างที่มีดวงตาแดงก่ำรอรับไว้อยู่แล้ว และในครั้งนี้บอยก็ต้องเลือกว่าจะไปกับเพื่อน หรือกลับไปและจมปลักอยู่กับความทุกข์และหาทางพิสูจน์ว่าผีไม่มีอยู่จริง แต่เขาจะพิสูจน์ไปทำไม ในเมื่อเขาได้เจอของจริง และในครั้งนี้เขาก็เลือกที่ไม่ทิ้งเพื่อน เลยเดินเข้าไปประตูบานไม้รูปดวงตา พร้อมกับตั้มเพื่อนรักที่เขาสนิทมากที่สุดตั้มที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อเขา และในครั้งนี้เขาก็ทำทุกอย่างเพื่อเพื่อนเช่นกัน ก่อนที่พวกเขาจะหายไป โดยที่ไม่กลับมาอีกเลย ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่เขากล่าว ว่าทุกโรงเรียนมีเรื่องเล่า และแล้วซีรีส์นี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับซีรีส์ไทยเรื่องนี้ โรงเรียนผีมีว่า โรงเรียนใครมีเรื่องเล่าอะไร ยังไงก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะกลับมาอ่านความหลอนของทุกคน ดูสิว่าใครจะหลอนกว่ากัน เช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย